สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านครับ การคุยกันในครั้งที่ 2 ของหนังสือพิมพ์หุ้นไทยนะครับ เราก็จะมาดูดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันเลยนะครับ ที่ผมได้เคยนำภาพของดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กับวงรอบดาวจันทร์จรตลอดเดือนพฤศจิกายนจนถึง 4 ธันวาคมนำไปลงให้ท่านดูในฉบับที่ 19 และ 23 นะครับ เรามาดูจากภาพของจานจักรราศีตัวจริงกันเลยนะครับ อันนี้เป็นภาพของจานจักรราศีตัวจริง ซึ่งท่านที่มาเรียนหรือว่าลูกศิษย์ที่เคยเรียนไปแล้ว 10 ปีนะครับ ผมสอนมากว่า 10 ปีแล้วนะครับ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 11 แล้วนะครับ ลูกศิษย์ที่เรียนกันก็จะมีจานจักรราศีตามภาพนี้กันเลยนะครับ อันนี้เป็นจานจักรราศีนะครับ อันนี้ผมก็ได้เขียนวงรอบดาวจันทร์จรตั้งแต่วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2557 นะครับ เวลา 4 โมงครึ่งคือตลาดปิดนะครับ ก็นำตำแหน่งดาวจันทร์เนี่ยไปลงในจานจักรราศีนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 28 29 30 31 นะครับ แล้วก็เข้ามาสู่วันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายนเริ่มต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ 3 4 5 6 7 นะครับ แล้วก็วนรอบไปเลยนะครับวนรอบจานจักรราศีไปเลยนะครับ วนรอบไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคมนะครับ ทีนี้การดูดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ว่าทำไมโหราศาสตร์ยูเรเนียนทำการดูดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แม่นยำ 100% ดังตาเห็นที่เขาพูดกันเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยกว่าจะได้มาซึ่ง การคำนวณแล้วเห็นภาพเหมือนตาเห็นเนี่ยใช้เวลาประมาณ 19 ปีเลยนะครับ 19 ปีเลยนะครับ ก็คือทำงานมา 19 ปีครับผม แต่ในช่วงทำงานหนักก็คือ 4-5 ปีแรกนะครับ ที่ทำการวิจัยค้นคว้า เกี่ยวกับดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและดวงหุ้นทุกตัวในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ทีนี้เนี่ยดาวอาทิตย์จรอยู่ตรงไหนครับผม ดาวอาทิตย์จรอยู่ตรงนี้ครับผม ดาวอาทิตย์จรประจำเดือนของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับไอ้ช่วงวันที่ 27 ตุลาคม ดาวอาทิตย์จรยังอยู่ในเรือนชะตาที่ 9 นะครับ เรือนชะตาที่ 9 นะครับ ผมเขียนไปว่าดาวอาทิตย์จรในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดาวอาทิตย์จรตรงนี้เนี่ยดาวอาทิตย์จรตัวนี้นะครับ ดวงนี้นะครับ ดวงกลมๆตรงนี้นะครับ จะโคจรทวนเข็มนาฬิกาไปตลอดกาลเลยนะครับ โคจรวันละ 1 องศานะครับ วันละ 1 องศานะครับ ในเดือนพฤศจิกายนเขาก็จะเริ่มต้นที่ตรงจุดตั้งต้นของเรือนชะตาที่ 10 นะครับ เรือนชะตาที่ 10 ก็จะอยู่ในเรือนชะตาที่ 10 เนี่ยไป ตลอดเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับแต่ จุดที่น่าสนใจก็คือจุดนี้ครับผมจุดมุมอับหรือมุมที่ไม่ดีในเรือนชะตาที่10นะครับที่ผมจะเขียนเป็นลูกศรให้ท่านดูนะครับตรงนี้ครับ ก็เรียกว่า มุมที่ไม่ดีในเรือนชะตาที่10นะครับซึ่งดาวอาทิตย์ประจำเดือนของดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจะโคจรผ่านมุมที่ไม่ดีในเรือนชะตาที่10ในช่วงวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็นวันจันทร์ที่24ครับผม24นะครับ24นี้นะครับ24พฤศจิกายนนี้ดาวอาทิตย์จรก็จะโคจรผ่านมุมที่ไม่ดีในเรือนชะตาที่10ไปซึ่งจะทำให้ดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเริ่มที่จะ น่าจะดีขึ้นนะครับผม ผมจะขอนำปฏิทินดาราศาสตร์ นะครับอันนี้เป็นเล่มเก่าแล้วนะครับเล่มเก่าเอามาตรวจสอบดูนะครับ ตรวจสอบดูว่าดาวอาทิตย์จรจะโคจรผ่าน มุมอับหรือมุมที่ไม่ดีในเรือนชะตาที่10ในวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ตรงกับนี่ครับ วันจันทร์ 24M นี่ก็คือวันจันทร์ที่24นะครับ24 November 2014นะครับ ดาวอาทิตย์จรจะผ่านที่ตำแหน่งราศีธนู1องศา36ลิบดานะครับก็จะผ่านมุมอับหรือมุมที่ไม่ดีในเรือนชะตาที่10ไปนะครับซึ่งจะทำให้ภาพรวมของ Set Index เนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ที่24พฤศจิกายนเป็นต้นไปก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับ ทีนี้การอ่าน วงรอบดาวจันทร์ในแต่ละวันว่าทำไมถึงได้มีความแม่นยำ 100% เลยนะครับ 100% หรือว่า 90% ขึ้นนะครับก็เป็นเพราะว่าเราสามารถที่จะนำตำแหน่งดาวจันทร์ในแต่ละวันเนี่ยนะครับมาลงบนจานจักรราศีนะครับแล้วก็หมุนจานจักรราศีมาชี้ที่ตำแหน่งดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่ผมเขียนนะครับตำแหน่งดาวอาทิตย์กำเนิดของ Set Index นะครับ Set นะครับอยู่ที่ 9 องศาราศีพฤกษ์7ลิบดานะครับซึ่งทำการสอนมา10 ปีดาวเขาก็อยู่ตรงนี้ครับผมหุ้นทุกตัวจะมีวันเดือนปีเกิดที่แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งดาว อาทิตย์กำเนิดที่แน่นอนนะครับเราก็สามารถดูดวงเขาได้ตลอดกาลนะครับตลอดจนกว่าหุ้นตัวนั้นๆออกจากตลาดไปเลยนะครับเราก็สามารถที่จะอ่านจาก วงรอบดาวจันทร์จรในแต่ละวันว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไรจากช่วงเช้าถึงช่วงเที่ยงครึ่งจากช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นตลาดปิดจะดีไม่ดีอย่างไรก็จะอ่านจาก วงรอบดาวจันทร์จรกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาอ่านวงรอบดาวจันทร์จรของสัปดาห์หน้ากันว่าสัปดาห์หน้านะครับ ดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจะเป็นอย่างไรนะครับ จากภาพนี้นะครับ สัปดาห์หน้านะครับก็คือ 24-28 พฤศจิกายนนะครับ วงรอบดาวจันทร์จรนะครับ วันที่ 28 พฤศจิกายน ก็จะโคจรมาตกในเรือนชะตาที่ 1 นะครับ ก็น่าจะเป็นการเล่นที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าวงรอบดาวจันทร์จรปลายสัปดาห์จบในเรือนชะตาที่ 1 เรือนชะตาที่เป็นเลขคี่ เรือนชะตาที่ดีนะครับ ประกอบกับดาวอาทิตย์จรนะครับ ดาวอาทิตย์จรโคจรออกจากมุมอับในเรือนชะตาที่ 10 นะครับ ภาพรวมก็มีแนวโน้มที่เล่นดีขึ้นนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ก็จะเป็นเดือนที่ดาวอาทิตย์จรโคจรเข้าสู่ในเรือนชะตาที่ 11 นะครับ เป็นเรือนที่ดีของดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ท่านที่สนใจจะมาเรียนวิชาโหราศาสตร์ดวงดาววิเคราะห์หุ้นที่ผมสอนมากว่า 10 ปีนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้ามาศึกษากันได้ทั้งระบบทางไกลและส่วนตัวนะครับ ราคาสอนก็ตกประมาณ 30,000 บาทนะครับ เป็นงานสอนในระดับ 70-80% นะครับ ที่จะดูดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและหุ้นทุกตัวในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ในบางครั้งงานสอนเราก็อาจจะลากไปทำให้ท่านสามารถที่จะศึกษาได้ถึงขนาด 90% ถึง 100% นะครับ ขึ้นอยู่กับความตั้งใจเรียนที่ท่านมาเรียนกับผมนะครับ ส่วนในระดับเทพแห่งดวงดาว ซึ่งผมสอนอยู่ในราคาที่ 200,000 บาทนี้ ก็จะเป็นระดับที่สอนทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์รังสีดวงดาวที่จะคำนวณสามารถหาหุ้นขึ้น top gainer หุ้นขึ้น 10 อันดับได้ หาหุ้นขึ้นแรงๆได้นะครับ หาหุ้นขึ้นทุกรูปแบบทั้งรายนาที รายชั่วโมง รายวัน แล้วก็รายสัปดาห์ แล้วก็ราย 3 เดือน 6 เดือน รายปีเลยนะครับ